สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้เราจะกินปลาร้าของเรานะ มาเฮ็ดปลาแดกไข่ไว้เห็นบ่นี่พี่น้องเราต้องคั่วพริกก่อน คั่วพริกกับกระเทียม เตรียมไว้ เฮาก็สิตักเอาปลาแดกไข่เฮาพี่น้อง จะกินกี่ตัว มันสิซีกตอนปลาแดกให้พี่น้องเบิง ปลาร้าไข่นัวๆ อุ้ยตัวนี้เบอเร่อจ้ะ จักซี่โตก็สิพ่ออยู่ดอกมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ความนัว ความนัวยั่วนยั่วขนาดพี่น้อง เอาจักซี่โตก็พ่อเนาะไม่ต้องเอาเยอะ สี่ตัวยั่วๆ ปิดฝาเก็บไว้คืน สินากินบ่เอามาเบิ่งกัน เวลาเฮ็ดก็บ่ยากค่ะ แจ่วปลาแดกไข่ ใส่น้ำปลาแดกที่เราต้มไว้ปรุงลงไปน้ำนิดหน่อย คั่วพริกคั่วหอม โอ้คั่วพริกคั่วกระเทียม ให้มันหอมก่อนแล้วก็ไปโขลกนะคะ ใส่ปลาแดกลงไป มันก็แซ่บ ขาดบ่ได้เจชู แล้วแต่ความชอบนะคะเจชูเนี่ย ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย สูตรนี้จะใส่น้ำ มะขามด้วย ข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ฉีกกันหูลุกไปเลย โอเค จากนั้น รอพริกอย่างเดียว ผักกระสุดเทียแต่พี่น้องต้องการเลยค่ะชอบผักอะไรก็ใส่เข้าไป แต่ว่าพริกกับกระเทียมเนี่ยจะคั่วให้มัน ใหม่แน่จักหน่อยค่ะเวลากินมันจะหอมนะคะ หอมกลิ่นขั่ว หลายคนว่าเอาพริกมาแช่แข็งแล้วเอามาเฮ็ดมันจะบ่เผ็ดโอ้ยเผ็ดคือเก่าพี่น้องอย่าสิมาเว้า ขึ้นชื่อว่าว่าพริกนี่ บ่เผ็ดเป็นไปบ่ได้ เตรียมครกเตรียมสาก พร้อมโขลกนะคะ ปิดไฟแล้ว เอาละค่ะเดี๋ยวแม่น้อยไปโขลกบักพริกแป๊บหนึ่งนะคะ เอาละ แม่น้อยบ่ได้โขลกละเอียดนะคะโขลกหยาบๆเห็ดแก้วมันจังสิแซ่บนะคะ แจ่วปลาแดกตอน เรียบร้อย เฮาบ่ตำเฮาบ่ตำปลาร้าใส่เพราะว่าเฮาบ่อยากให้ไข่ในปลาร้ามันแตกออกนะคะ เฮาก็จะคนให้มันทั่ว แค่คนๆแล้วก็ชิม ต้องคนให้เข้ากัน อื้อหือพี่น้องเนี่ย ความนัวความนัว ความนัว อื้อหือ เลิศ เลิศพอดีเลย หาจานมาใส่ก่อนนะ กลมกล่อมพอดี เค็มๆเผ็ดๆออกเปรี้ยวนิดหน่อย อร่อยไม่ใช่เบานะเนี่ย เฮาบ่อยากให้ปลาแดกเฮามันแตกพี่น้อง เฮาต้องการฉีกแบบยั่วๆ ชิมอีกรอบเพื่อความชัวร์ เลิศสแมนแตน เมนูปลาแดกไข่ก็ง่ายๆสไตล์แม่ย่น้อย เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าแม่น้อยเฮ็ดกินแบบใดพี่น้องจะได้อยากนำเนาะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แจ่วปลาแดกเมนูง่ายๆสไตล์แม่ย่น้อยลองไปเฮ็ดเบิ่ง หากพี่น้องมีปลาแดกอยู่บ้านเป็นตาแซ่บผักแม่น้อยก็สิแอมประมาณนี้ล่ะจ้ะนี่ ผักก็แล้วแต่เราชอบ สำคัญอยู่ที่ปลาร้านะคะปลาร้าตน แต่แซ่บบ่พี่น้องเอาละค่ะไปแล้วจ้าได้รักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ